สวัสดีครับเด็กๆ เจอกับคุณครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้แสดงว่าเด็กๆกำลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูเฟิร์สมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องนะครับนิทานเรื่องนี้ชื่อว่าสวนสัตว์แสนสนุกนะครับคอมพิวเตอร์แสนสะดวกหนึ่งนะครับนิทานเรื่องนี้จะมีทั้งภาค1และภาค2นะครับวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับภาค1กันก่อนนะครับว่ามันจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ตอน สวนสัตว์ แสนสนุก คอมพิวเตอร์แสนสะดวก ตอนที่1สวนสัตว์บ้านหมอ ถึงสวนสัตว์แล้ว เย้ ดีใจจังเลย
อืม ปูอยากเห็นปลาวาฬจะแย่อยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับ ที่ชวนผมออกมาเที่ยวสวนสัตว์กับทุกคน
อืม วันนี้สนุกจริงๆเลย
โอ๊ย เจ็บจัง
<laughs> อืมนั่นเสียงใครอ่ะ คุณ
อ้าว คุณกิตช่วยน้องน้ำด้วยค่ะ พอดีน้องน้ำหกล้ม
ไหน ผมขอดูหน่อยสิ อืเป็นแผลนิดหน่อย โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก
เดี๋ยวผมไปส่งน้ำที่ห้องพยาบาลเองครับ
ดีมาก
น้องๆ ครับ น้องๆ ต้องรู้จักมีน้ำใจ ช่วยเหลือเพื่อน เวลาที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือนะครับ
เอาละเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
ไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะ ตายจริง แม่ไม่รู้ว่าไปวางกระเป๋าไว้ที่ไหนอะ
ทำยังไงดีอะคะคุณแม่ ลองนึกดูดีๆสิครับคุณแม่
เอ๊ะ แม่ก็มัวแต่ตกใจ เลยจำไม่ได้ว่าเผลอไปลืมวางเอาไว้ตรงไหน
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขอเชิญไปที่ห้องบังคับการกับผม ที่นั่นน่ะเป็นสถานีควบคุมกล้องวงจรปิด ผมว่าเราคงหากระเป๋าได้ไม่ยากครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ใช่กระเป๋าของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะ ดีใจจริงๆเลย น้องๆครับ คอมพิวเตอร์ก็เหมือนเพื่อนของเรานะครับ ที่สามารถช่วยเหลือเราเวลาที่เราเดือดร้อนยังไงล่ะครับ
ชิโย ดีใจจังเลย
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเด็กๆ นิทานสนุกไหมลูก <laughs> เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมนะครับว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเด็กๆนะครับไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าไปซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะ แล้วถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะครับทำของหล่นหายนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เราวางของลืมไว้นะครับโดยที่ไม่รู้ว่าลืมไว้ตรงไหน ถ้าเกิดที่ตรงนั้นมันมีกล้องวงจรปิดนะครับเราสามารถไปขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังได้นะครับว่าเราลืมสิ่งของไว้ตรงไหนเอ่ยนะครับหรือว่ามีใครหยิบของเราไปไม่เอ่ยนะครับนี่คือข้อดีของคอมพิวเตอร์อีกด้านหนึ่งนะลูกนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับคุณครูขอลาไปก่อนนะลูกนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับในสวนสัตว์แสนสนุกคอมพิวเตอร์แสนสะดวก2นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ครูขอลาไปก่อนบ๊ายบาย